สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 22 นับตั้งแต่ที่นางเริ่มฝึกฝนวิชานี้ไม่มีวันใดเลยที่นางใช้เวลาฝึกฝนวิชาวาดกระบี่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง คนที่เพียรพยายามมักได้รับผลตอบแทนเป็นรางวัลล้ำค่าเสมอ แต่ก็มีเรื่องที่หลิงเทียนคาดไม่ถึงอีกเช่นกัน นั่นคือในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ลี่ฉีฉีอยู่ๆก็เริ่มเข้าหาพวกมัน พร้อมทั้งมาร่วมฝึกฝนกระบี่ด้วยและเมื่อนางมีข้อสงสัยในเชิงกระบี่นางก็มักจะถามหลิงเทียนโดยที่ไม่สนใจสักนิดว่าหลิงเทียนมีระดับบ่มเพาะด้อยกว่านาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เคอเอ๋อกับลี่ฉีฉีนั้นสนิทสนมกันราวกับพี่น้อง บริเวณลานฝึกซ้อม ร่างของหลิงเทียนวูบไหวไปมาราวกับไร้กระดูกเขามักจะหยุดร่างครู่หนึ่งก่อนที่จะเคลื่อนไปอยู่อีกจุดหนึ่งอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ความเร็วของเขานับว่าเหนือกว่าเมื่อเดือนที่แล้วอย่างมาก วิชาท่ารังวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายมีความก้าวหน้าอย่างคาดไม่ถึง เด็กสาวที่ได้รำกระบี่เสร็จสิ้นมายืนมองหลิงเทียนด้วยแววตาน่ารักสดใสใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความภูมิใจ น้องหญิงเคอเอ๋อ เสียงเรียกเจ้ยเจ้าดังมาแต่ไกล สตรีหน้าตางดงามไม่ได้ด้อยกว่าเคอเอ๋อสักเท่าไรปรากฏกายขึ้นท่าทางของนางดูองอาจไม่แพ้บุรุษในมือถือกระบี่เอาไว้อย่างทะมัดทะแมงและดูเข้มแข็งราวกับวีรสตรี พี่หญิงฉีฉี เคอเอ๋อกล่าวทักทายพร้อมรอยยิ้มบางๆน้องหญิงเคอเอ๋อข้าจะไปเดินซื้อสิ่งของที่ตลาด เจ้าต้องไปด้วยกันกับข้านะ นางคือลี่ฉีฉีนั่นเอง เมื่อได้ยินคำกล่าวของลี่ฉีเคอเอ๋อหันไปมองเงาร่างที่กำลังวุบไหวของหลิงเทียนทันทีแต่นางก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนอะไรออกมา นางเฝ้ารอให้หลิงเทียนหยุดเคลื่อนไหว ต้วนหลิงเทียนข้าขอยืมตัวเคอเอ๋อสักครู่หนึ่ง เจ้าไม่ว่าอันใดใช่หรือไม่ ลี่ชีชีเองก็ส่งสายตากดดันมายังหลิงเทียน ฟึบ ร่างของหลิงเทียนเทียนค่อยเคลื่อนที่ช้าลงก่อนที่จะหยุดนิ่งใบหน้าของมันเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อแต่ทว่ายังคงหล่อเหลาไม่น้อย ในขณะที่เขาหยุดร่างเพื่อจะตอบคำทันใดนั้นเขาก็ได้กลิ่นหอมโชยเข้าจมูกปรากฏว่ามันมาจากสตรีที่กำลังเดินเข้ามาเพื่อซับเหงื่อบนใบหน้าให้แก่เขา เคอเอ๋อทำตัวราวกับภรรยาที่น่ารักตัวน้อยๆของเขา เฮ้อข้าจะต่อต้านพวกท่านสองคนได้อย่างไรเล่า ลี่ชีชีเบ้ปากออกมาอย่างน่ารัก แต่ในแววตาของนางปรากฏความอิจฉาออกมาวูบหนึ่งเมื่อเห็นภาพตรงหน้าแต่ทว่ามันเกิดขึ้นเพียงเสี้ยวพริบตาเท่านั้น เคอเอ๋อเจ้าไปเถิดดูแลตัวเองด้วยล่ะ ต้วนหลิงเทียนยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะกล่าวกับเด็กสาวด้วยความเป็นห่วง นอกจากเขาแล้วเคอเอ๋อก็ไม่เคยมีเพื่อนสตรีที่อายุไล่เลี่ยกันมาก่อนเป็นธรรมดาที่หลิงเทียนก็อยากให้เคอเอ๋อได้มีความสุขตามประสาตรีบ้าง ฮือเจ้าอย่ากังวลนักเลยรับรองยุงสักตัวข้าก็จะไม่ให้กัดนาง ลี่ชีกล่าวออกมาอย่างหมั่นไส้ ก่อนที่จะจูงมือเคอเอ๋อไป ตลอดเส้นทางที่ทั้งคู่เดินผ่านหากผู้ใดเป็นบุรุษล้วนต้องมองจนเหลียวหลังแทบทั้งสิ้น หลังจากที่ทั้งสองคนจากไปหลิงเทียนก็ก้มหน้าก้มตาฝึกฝนต่อ วิชาวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย และหากใครที่มีสายตาที่แหลมคมสักหน่อยจะเห็นว่าแม้ในขณะที่หลิงเทียนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอยู่นั้นบริเวณผิวหนังของเขากลับมีพลังงานเคลือบไว้เป็นชั้นบางๆจนแทบจะมองไม่เห็น นี่เป็นผลมาจากวิชาป้องกันพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล ต้วนหลิงเทียนใช้เวลาทุกวินาทีของเขาฝึกฝนทุกอย่าง ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวร่างกายไปมาเขาก็ไม่ลืมที่จะกระตุ้นพลังงานให้ปกคลุมผิวกายของเขาไปด้วย ต้วนหลิงเทียน ทันใดนั้นเองเสียงตะโกนเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นขัดขวางการฝึกฝนของหลิงเทียน หลิงเทียนขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อพบว่าสองร่างที่มาเป็นใครคนคุ้นเคยนี่เอง ลี่เซียวและลี่หยวน เป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วที่พวกมันไม่โผล่หน้ามาให้หลิงเทียนเห็น ตอนแรกเขาก็คิดว่าพวกมันหวาดกลัวเขาและไม่กล้าที่จะสร้างปัญหาอะไรให้เขาอีกครั้งหลังจากที่เขาใช้จิตสังหารจัดการสั่งสอนไปคราวก่อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น มีอะไรอีก หลิงเทียนมองทั้งสองคนด้วยสายตาเย็นชา ต้วนหลิงเทียนหากวันนี้เจ้าไม่อยากคลานกลับบ้าน รีบส่งมอบทุกอย่างที่เจ้ามีออกมาให้พวกเราแต่โดยดี ลี่เซียวกล่าวด้วยน้ำเสียงข่มขู่ ต้องการสมบัติข้าหรือย่อมได้ หลิงเทียนยิ้มออกมาอย่างดูแคลน หา ลี่เซียวและลี่หยวนถึงกับแสดงสีหน้าโง่งมออกมา ต้วนหลิงเทียนมันว่าง่ายเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ต้วนหลิงเทียนที่เงียบไปก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาออกมาหากพวกเจ้ามีปัญญาเอาชนะข้า เฮ้อสุราคันวะไม่ยอมรับดีๆเช่นนี้ลองสุราจับกรอกดูแล้วกัน ลี่เซียวเดินออกมาเผชิญหน้ากับหลิงเทียนอย่างไม่เกรงกลัว ในขณะนี้เหล่าสาวกที่อยู่ในสนามฝึกซ้อมต่างมารวมตัวชมดูเหตุการณ์ มุมที่เคยไร้ผู้คนสนใจของสนามฝึกซ้อมกลับเต็มไปด้วยผู้คนในเวลาไม่นาน นั่นลี่หยวน ลี่หยวนเองก็เป็นหนึ่งในสามผู้แข็งแกร่งของสาวกฝ่ายนอกเขาคิดจะต่อสู้กับหลิงเทียนหรือขนาดลี่ชีชียังยอมรับหมดใจว่าด้วยกว่าหลิงเทียนในเชิงกระบี่ น่าจะเป็นเช่นนั้น ถึงแม้หลิงเทียนจะเป็นแค่คนจากตระกูลสาขา แต่ทว่าขนาดลี่ชีเองยังไม่สามารถสู้มันได้ในเชิงกระบี่วิชากระบี่ของมันนับว่าอยู่ในขั้นแก่นแท้แล้ว ถึงแม้ระดับการบ่มเพาะของมันจะน้อยกว่าลี่หยวนขั้นหนึ่ง ทว่าข้าคิดว่ามันคงสามารถเอาชัยได้อย่างง่ายดาย เจ้ากล่าวถึงแต่กระบี่ แล้วเจ้าไม่สังเกตบ้างหรือไรว่าตอนนี้หลิงเทียนพกกระบี่มาหรือไม่ หรือว่าเขาคิดจะต่อสู้กับลี่หยวนด้วยมือเปล่าถึงแม้หมัดพยัคฆ์คำรนของหลิงเทียนจะมีความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญแต่ทว่าฝ่ามือขยี้ใจที่อยู่ในระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางของลี่หยวนเองก็อยู่ในระดับผู้เชี่ยวชาญเช่นเดียวกัน ใช่หากเป็นเช่นนี้หลิงเทียนก็ไม่ได้เปรียบอะไรซ้ำต้องอย่าลืมว่ามันมีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่8เท่านั้นทางลี่หยวนอยู่ในระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่9มาเนิ่นนานแล้ว การสนทนาของสาวกรอบๆต่างกล่าวถึงเรื่องที่หลิงเทียนไร้กระบี่ บางคนอยากจะยื่นกระบี่พวกมันให้หลิงเทียนแต่ทว่าก็กลัวผิดใจกับลี่หยวน ลี่หยวนนั้นไม่เพียงเป็นสาวกตระกูลหลักเท่านั้นแต่เขายังเป็นลูกหลานของผู้อาวุโสในตระกูลหลักอีกด้วย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาที่เป็นแค่สาวกฝ่ายนอกแต่ยังได้ฝึกฝนวิชาต่อสู้ฝ่ามือขยี้ใจวิชาป้องกันระฆังทองคลุมกายและวิชาท่าร่างย่างก้าวล่องลอย ที่เป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางทั้งสิ้น เรื่องนี้ทำให้ผู้คนอิจฉาแทบตายแล้ว พวกเจ้าเข้ามาทั้งคู่เลยก็ได้ข้าไม่อยากเสียเวลาหลิงเทียนกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสก่อนที่จะเหลือบไปมองลี่เซียวและลี่หยวน เด็กน้อยอย่าได้โอหังแค่ข้าคนเดียวเจ้าก็ไม่มีปัญญารับมือแล้วลี่หยวนโกรธอย่างมากเมื่อถูกหลิงเทียนมองด้วยสายตาดูแคลน ร่างกายของเขาวูบไหวหายไปในพริบตา ย่างก้าวล่องลอย ขาของลี่หยวนสลับไปสลับมาอย่างน่าฉงนเพียงเสี้ยวพริบตาตัวมันก็โผล่มาอยู่ตรงหน้าหลิงเทียน ฝ่ามือขยี้ใจ ฝ่ามือที่แฝงไปด้วยความอำมหิตถูกลี่หยวนใช้ออกมาจู่โจมไปยังทรวงอกของหลิงเทียนทันที บนศีรษะของมันยามนี้ปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณหนึ่ง ตัว บ้านหน้าก้าวย่างล่องลอยมีความสำเร็จขั้นตอนเริ่มต้นอีกทั้งฝ่ามือขยี้ใจยังมีขั้นตอนความสำเร็จอยู่ในขั้นผู้เชี่ยวชาญ เสียงอุทานจากฝูงชนดังกระหึ่มขึ้น ตาของหลิงเทียนเปล่งประกายขึ้นมาก่อนที่ร่างกายท่อนบนของเขาจะเอนไปด้านหลังส่องหมัดรั้งไปสุดแขน ตอนนี้ร่างกายของเขาโค้งราวกับคันธนูที่ง้างจนสุดสาย หมัดทะลวง หมัดทะลวงของหลิงเทียนถูกส่งไปปะทะกับฝ่ามือขยี้ใจของลี่หยวน ปัง ฝ่ามือและกำปั้นปะทะกันเสียงดังสนั่น ทันใดนั้นเองหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงพลังทำลายที่เหนือกว่าของฝ่ามือขยี้ใจมันกลืนกินพลังทำลายของหมัดทะลวงเขาจนหมดสิ้น นอกจากนี้พลังทำลายทั้งหมดกำลังไหลมาจู่โจมแขนของเขาอีกทั้งพลังงานต้นกำเนิดของลี่หยวนกำลังจะระเบิดมันเป็นจุน พลังเคลื่อนย้ายจักรวาลหลิงเทียนตัดสินใจใช้วิชาป้องกันของเขาออกมาอย่างไม่ลังเลพลังทำลายและพลังงานต้นกำเนิดของลี่หยวนที่แฝงมากับฝ่ามือขยี้ใจถูกหลิงเทียนชักนำให้ไหลไปตามร่างกายของมันอย่างไม่มีสูเปล่าก่อนที่มันจะหมุนวนในร่างครบหนึ่งรอบแล้วถูกส่งออกไปทางเดิม นี่เรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง ปังหลิงเทียนยืนตั้งมั่นราวกับภูผาแต่ลี่หยวนกลับถอยหลังไปสองก้าวผลแพ้ชนะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกผู้คน นี่เป็นไปได้อย่างไร ลี่หยวนมั่นใจอย่างยิ่งฝ่ามือของเขาเมื่อครู่นั้นแข็งแกร่งกว่าหมัดของหลิงเทียนแน่ๆและพลังทำลายของฝ่ามือขยี้ใจก็ถูกถ่ายทอดออกไปทำลายร่างของอีกฝ่ายแล้วแท้ แต่ร่างกายของหลิงเทียนกลับไม่เป็นอะไรมิหนำซ้ำมันยังป้องกันพลังทำลายและพลังงานต้นกำเนิดของเขาได้ก่อนที่จะชักนำพลังนั้นย้อนมาจู่โจมกลับเขาอีกด้วย นี่มันราวกับว่าเขากำลังสู้กับกระจกเงาไม่มีผิด วิชาป้องกันผีสางอันใดกัน ลี่หยวนแตกตื่นอย่างมากเกิดมาเขาไม่เคยเห็นวิชาป้องกันที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ โอ้ดูเหมือนว่าระฆังทองคลุมกายของเจ้าจะมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นแล้วสินะหลิงเทียนหรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวออกมา ฝ่ามือขยี้ใจของลี่หยวนเหนือกว่าหมัดทะลวงของเขาระดับการบ่มเพาะของคนตรงหน้าก็เหนือกว่าเขาพละกำลังและพลังงานต้นกำเนิดของอีกฝ่ายที่สามารถแสดงเงาร่างแมมมอธโบราณออกมาได้ก็ย่อมเหนือกว่าเขา แต่ทว่าด้วยวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลทำให้ชัยชนะในการปะทะกันครั้งแรกตกเป็นของเขา ถึงแม้ว่าพลังทำลายของฝ่ามือขยี้ใจที่เขาส่งกลับไปจะถูกป้องกันไว้ด้วยระฆังทองคลุมกายของอีกฝ่ายก็เถอะ สำหรับภาพรวมของสาวกฝ่ายนอกที่รับชมเหตุการณ์อาจจะกล่าวได้ว่าทั้งคู่ยังสูสีกันอยู่ แต่พวกมันก็ไม่รู้ว่าบุรุษทั้งคู่ยังมีไพ่ตายอะไรแอบซ่อนไว้อีกหรือไม่ วิชาป้องกันของลี่หยวนมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นแล้วด้วยเขาเป็นสัตว์ประหลาดหรืออย่างไร ผู้คนต่างส่งเสียงอื้ออึงออกมาด้วยความตกใจ ถ้าลี่หยวนเป็นสัตว์ประหลาดแล้วหลิงเทียนเป็นอันใดเล่าเขาแข็งแกร่งกว่าลี่หยวนเสียอีก พวกเจ้าไม่มีตาหรือไรเห็นไหมว่าผู้ใดเป็นฝ่ายถอย เมื่อได้ฟังคำนี้ทุกคนต่างเงียบกริบ เป็นความจริงที่ลี่หยวนอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่ทว่ามันที่เริ่มจู่โจมก่อนกลับพ่ายแพ้ให้หลิงเทียนในการลงมือครั้งแรกทั้งที่อีกฝ่ายปะทะกับมันตรงๆหากไม่โง่งมย่อมรู้ได้ทันทีว่าใครเหนือกว่า ในแง่ของการโจมตีลี่หยวนได้กว่าหลิงเทียน พี่ลี่หยวนข้าจะช่วยท่าน ลี่เซียวก็มีความคิดไม่ต่างจากสาวกรอบๆมันกล่าวออกมาด้วยความร้อนรน ไม่จำเป็น ลี่หยวนกล่าวห้ามลี่เซียวออกมา ตัวเขานั้นย่อมรู้ดีที่สุดว่าเมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้นและเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาพ่ายแพ้การปะทะตรงๆกับหลิงเทียนนี่ถ้าหากเขาไม่ได้ฝึกฝนวิชาระฆังทองคลุมกายมาป่านนี้เขาอาจจะต้องพ่ายแพ้อีกฝ่ายอย่างหมดท่าไปแล้ว ข้าต้องยอมรับว่าวิชาป้องกันของเจ้านั้นน่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่มันก็เท่านั้น ลี่หยวนกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ ก้าวย่างล่องลอย ขาของเขาขยับส่งร่างของเขาเคลื่อนไปยังหลิงเทียนด้วยความรวดเร็วอีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่ได้จู่โจมออกไปในทันทีเขาเคลื่อนตัวอยู่รอบๆหลิงเทียนเพื่อหาโอกาส ก้าวย่างล่องลอยของลี่หยวนเป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางถึงแม้เขาจะมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นแต่หากเทียบกับวิชาท่าร่างระดับห้วงมหันรนบขั้นต่ำมันก็เทียบเท่าขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญแล้ว หากหลิงเทียนไม่มีความสำเร็จเหนือกว่านั้น เช่นนั้นเขาต้องแพ้ลี่หยวนแน่ มีเสียงวิจารณ์ดังขึ้นจากผู้ชม และมันตรงกับความในใจของทุกคนที่กำลังดูการประลองอยู่รอบๆการต่อสู้ของระดับวิชาที่ต่ำกว่าขั้นสวรรค์นั้นความเร็วนับว่าสำคัญที่สุด ลี่หยวนสามารถฝึกวิชาทั้ง3ด้านให้อยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นเป็นอย่างต่ำพรสวรรค์นี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆในหมู่สาวกระสายนอกมีเพียง2คนเท่านั้นที่สูสีกับลี่หยวนและพวกมันทั้ง3ก็คือผู้แข็งแกร่ง3อันดับแรกในสาวกฝ่ายนอกหลิงเทียนนั้นถึงแม้จะมีวิชาจู่โจมและวิชาป้องกันที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าลี่หยวน แต่ทว่าพวกเขากลับไม่เห็นหลิงเทียนใช้วิชาท่าร่างนี้หมายความว่า หลิงเทียนยังมีจุดอ่อนในเรื่องความเร็วและการเคลื่อนไหว เจ้าอยากแข่งขันเรื่องความรวดเร็วกับข้าเช่นนั้นหรือ หลิงเทียนหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น ร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหวไปมาก่อนที่ขาของเขาจะขยับในแง่มุมแปลกๆวิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย ด้วยความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นของวิชาทาร่างระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงมันเทียบเท่ากับความสำเร็จขั้นผู้เชี่ยวชาญในระดับห้วงมหันรนบขั้นกลาง แล้วลี่หยวนที่มีวิชาท่าร่างระดับห้วงมหับขั้นกลางที่มีความสำเร็จแค่ขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้นจะไปเทียบได้ยังไง ฟึบ ร่างของหลิงเทียนวูบไหวไปมาก่อนที่จะหายไปจากสายตาของทุกคนมันไปโผล่ด้านหลังลี่หยวนในพริบตาโดยที่อีกฝ่ายยอไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวได้ทัน ลี่หยวนพยายามซัดฝ่ามือตอบโต้ไปแต่ทว่าไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันก็สัมผัสได้แต่ความว่างเปล่าแม้แต่ชายเสื้อของหลิงเทียนมันก็ไม่อาจแตะต้องได้สักครั้ง เหล่าสาวกรอบๆได้แต่ยืนเหม่ออย่างโง่งม ต้วนหลิงเทียนนี่มัน ความเร็วขนาดนี้ เขาเป็นเทพเซียนปลอมตัวมาหรือไม่เหตุใดเด็กหนุ่มอายุเพียง16ปีจึงทำได้ขนาดนี้ ลี่เซียวมาช่วยข้าเร็ว ตอนนี้สีหน้าของลี่หยวนบิดเบี้ยวอย่างมากแม้ว่ามันจะไม่เต็มใจและไม่อยากเสียหน้าแต่ตอนนี้มันสิ้นไร้ทางไม่มีปัญญาจะทำอะไรหลิงเทียนเลยต้องบากหน้าตะโกนขอความช่วยเหลือจากลี่เซียว ผู้คนทั้งหมดสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่เกิดจากการเคลื่อนไหวอันรวดเร็ว ลี่เซียวตอบรับเสียงเรียกของลี่หยวนก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าไปร่วมมือจู่โจมหลิงเทียนด้วยกันทันที ด้วยการผสานจากลี่หยวนและลี่เซียวทำให้หลิงเทียนไม่สามารถหลบพ้นได้ หรือเขาไม่คิดจะหลบกันแน่ หมัดพยัคฆ์คำรน ลี่เซียวดุดันราวกับพญาเสือโคร่งมันส่งหมัดพยัคฆ์คำรนซัดใส่หลิงเทียนด้วยความอำมหิต แต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันพลันบังเกิดขึ้นเมื่อหลิงเทียนเพียงแสยะยิ้มยืนรับหมัดโดยไม่คิดจะหลบแม้แต่นิด พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล ร่างทั้งร่างของหลิงเทียนเผยประกายพลังงานต้นกำเนิดบางๆครอบคลุมไปทั่วทั้งตัวก่อนจะยืนรับหมัดพยัคฆ์คำรนอย่างไม่เกรงกลัว วุ้มมมม พลังหมัดที่รุนแรงของลี่เซียวกลับถูกหลิงเทียนรับเอาไว้ได้อย่างหมดจดพลังทำลายและความรุนแรงจากการปะทะของพลันอันตรธานหายไปอย่างน่าฉงน ทั้งลานกลับเงียบไร้ซึ่งสำเนียงใด ในขณะที่ทุกคนคิดว่าหลิงเทียนจะต้องถูกซัดจนกระเด็นหรือบาดเจ็บแต่ผลที่เกิดขึ้นมันเหนือเกินความคาดหมายไปมาก ทันใดนั้นพวกเขาเห็นลี่เซียวที่กำลังตะลึงอยู่สีหน้าของมันพลันบิดเบี้ยวในพริบตาก่อนหมัดที่มันซัดใส่หลิงเทียนจะเริ่มสั่นและมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาคอคอคอ เสียงร้องโหยหวนของลี่เซียวดังขึ้นเขย่าขวัญของทุกคน ก่อนที่ร่างมันจะโดนแรงระเบิดลึกลับส่งร่างมันลอยกระเด็นถอยออกไป ลี่เซียวที่นอนบาดเจ็บบนพื้นเงยหน้าขึ้นมามองหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดกลัว เขาไม่คาดฝันไว้เลยว่าหมัดพยัคฆ์คำรนที่เขาซัดใส่หลิงเทียนไปจะถูกสะท้อนมาจู่โจมเขาเช่นนี้ได้ความรู้สึกของมันตอนนี้รู้สึกเหมือนจู่โจมใส่กระจกกระทำเช่นไรย่อมได้ผลลัพธ์เช่นนั้น ใบหน้าของมันตอนนี้ซีดเผือดไร้สีเลือด หากเมื่อครู่มันไม่เอะใจหมุนวนพลังงานต้นกำเนิดเพื่อป้องกันแขนของมันไว้หลักก็ป่านนี้แขนของมันระเบิดขาดกระเด็นกลายเป็นคนพิการไปแล้ว เมื่อเห็นภาพตรงหน้าทุกคนได้แต่ตกตะลึง หมัดพยัคฆ์คำรนของลี่เซียวมีระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางและที่สำคัญมันมีความสำเร็จอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นแล้ว แต่หลิงเทียนกลับตั้งรับหมัดของลี่เซียวตรงๆไม่ได้หลบเลี่ยงแม้แต่น้อยนั่นหมายความว่าวิชาป้องกันลึกลับของหลิงเทียนย่อมไม่ได้ด้อยไปกว่าวิชาจู่โจมของลี่เซียวและระฆังทองคลุมกายของลี่หยวนแน่นอนระดับวิชาของมันย่อมไม่ได้อ่อนได้กว่าห้วงหันนบขั้นกลางอย่างแน่นอน เพราะมีเพียงวิชาห้วงมหันรนบขั้นกลางที่มีความสำเร็จขั้นตอนเริ่มต้นขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะป้องกันวิชาจู่โจมระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ กล่าวได้ว่าหากวิชาป้องกันของหลิงเทียนไม่ใช่วิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางที่มีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นก็ต้องเป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นต่ำแต่มีความสำเร็จอยู่ในขั้นผู้เชี่ยวชาญเป็นแน่ ทว่าพวกมันไม่มีใครเอะใจสักนิดเลยว่าวิชาป้องกันของหลิงเทียนนั้นกลับอยู่ในระดับห้วงมหันรนบขั้นสูง นี่เป็นเพราะว่าถึงแม้จะเป็นเมืองใหญ่เช่นเมืองออโรราแต่วิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงก็ยังนับว่าเป็นวิชาที่พบได้ยากเย็นอย่างยิ่ง พี่ลี่หยวนค่ะ ลี่เซียวที่เคยสงสัยว่าเหตุใดลี่หยวนถึงลำบากยามต่อสู้กับหลิงเทียนตอนนี้เขารู้แล้วว่าลี่หยวนต้องเจอกับอะไรวิชาป้องกันหลิงเทียนมันบัดซบมาก เขามั่นใจได้ทันทีว่าต่อให้เขาพยายามสุดชีวิตการโจมตีของเขาก็ไม่มีปัญญาทำอะไรหลิงเทียนได้ ฮึม ท่าทางของลี่หยวนนั่นดูน่าหวาดกลัวอย่างมากแววตาของมันจ้องไปยังหลิงเทียนด้วยความอำมหิตราวกับอยากจะฉีกเนื้อของหลิงเทียนมากลืนกินแต่ทว่าน่าเสียดาย ที่โลกนี้อาศัยเพียงสายตาอย่างเดียวฆ่าคนไม่ได้ และสุดท้ายลี่หยวนกับลี่เซียวก็เลือกที่จะหลบหนีไปอย่างไม่ยินยอม เมื่อทั้งคู่จากไปคนทั้งหมดหันมาจ้องหลิงเทียนโดยพร้อมเพรียงกัน สายตาของพวกเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยความนับถือ เขาอายุแค่เพียง16ปีเท่านั้นกลับบรรลุวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางถึงขั้นผู้เชี่ยวชาญอีกทั้งยังมีวิชากระบี่ที่สำเร็จไปถึงแก่นแท้ยิ่งเรื่องที่น่าประหลาดที่ทุกคนต่างได้ประจักษ์วันนี้อีก วิชาป้องกันของหลิงเทียนที่ทุกคนคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางระดับเริ่มต้นหรือระดับห้วงมหันรนบขั้นต่ำระดับความสำเร็จขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญนั้นพวกมันยังไม่สามารถสรุปได้ และวิชาท่าร่างของหลิงเทียนนั้นพวกมันก็คาดเดาไปต่างๆนานาเช่นกันเพราะพวกมันคงไม่รู้หรอกว่าโลกใบนี้มีอะไรที่เหนือความคาดหมายของพวกมันอยู่อีกมาก หากนับในหมู่สาวกสายนอกความสำเร็จของหลิงเทียนนับว่าไม่ด้อยกว่าผู้แข็งแกร่งทั้ง3คนแล้ว ไม่สิลี่ฉีฉีนั้นได้กว่าหลิงเทียนอย่างแน่นอน ด้วยความสามารถของหลิงเทียนยามนี้เกรงว่าลี่ฉีและ ลี่หยวนคงพ่ายแพ้หลิงเทียนอย่างแน่นอนแล้ว ในหมู่สาวก็สายนอกข้าว่าคงเหลือเพียงลี่ควงผู้เดียวที่พอจะเอาชนะหลิงเทียนได้ ข้ามั่นใจว่าหลิงเทียนย่อมแข็งแกร่งกว่าลี่ควงพวกเจ้าทุกคนอย่าได้ลืมกันไปเชียวล่ะว่าหลิงเทียนไม่ได้ชำนาญเพลงหมัดพยัคฆ์คำรนมากที่สุด พวกเจ้าลืมความสามารถในเชิงกระบี่ที่ราวกับเทพเซียนของมันไปแล้วหรือ ถูกแล้วข้ากลับลืมนึกไปจริงๆหากเขาใช้กระบี่พร้อมกับท่าร่างที่คล่องแคล่วนั้นลี่ควงนับว่าต้องเจอศึกหนักแน่แท้ ตอนนี้บทสนทนาล้วนแต่เป็นเรื่องกล่าวยกย่องหลิงเทียน หลิงเทียนที่ได้รับฟังคำชมกล่าวยกย่องมัน มันทำเพียงยิ้มรับหน้านิ่งเท่านั้น เหตุการณ์แบบนี้ชีวิตที่แล้วมันเจอมาจนชินแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้สำหรับมันเล็กน้อยมาก และสำหรับลี่ควงที่พวกเขาพูดถึงนั้นอันที่จริงหลิงเทียนก็ได้ยินชื่อมันมาอยู่บ้าง มันเป็นสาวกชั้นนอกที่อยู่ในระดับแนวหน้าและมีเสียงร่ำลือถึงความแข็งแกร่งอย่างหนาหู แต่น่าเสียดายที่หลิงเทียนไม่มีโอกาสได้เจอมัน เขาได้ยินมาว่าลี่ควงออกเดินทางไปป่าหมอกเพื่อสั่งสมประสบการณ์ และมันคิดจะกลับมาเพื่อเข้าร่วมประลองเท่านั้น ในขณะที่หลิงเทียนกำลังเดินทางกลับบ้านพักก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อเขาด้วยความกังวลใจต้วนหลิงเทียนต้วนหลิงเทียน เจ้ามีเรื่องสำคัญเช่นนั้นหรือ หลิงเทียนมองไปยังเยาวชนที่กำลังเหนื่อยหอบ ต้วนหลิงเทียนศิษย์พี่หลี่ฉีได้ลงมือสั่งสอนคนของตระกูลหลิง นั่นทำให้พวกมันระดมกำลังมากลุ่มรุมศิษย์พี่หลี่ฉีเอาไว้ศิษย์พี่ให้ข้ารีบมาส่งข่าวแก่ท่านเยาวชนคนนั้นค่อยๆกล่าวออกมา เจ้าว่าไงนะ สีหน้าหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นกังวลขึ้นมาหนึ่งเดียวที่เขาห่วงคือความปลอดภัยของเคอเอ๋อ รีบนำทางข้าไปหลิงเทียนจ้องไปยังเด็กส่งข่าวด้วยสายตาจริงจัง เด็กหนุ่มรู้สึกหนาวเหน็บไปทั่วร่างกายมันไม่มีความกล้าพอจะสบตาหลิงเทียนมันรีบวิ่งไปนำทางทันที เหล่าสาวกรอบๆที่ได้ฟังเรื่องราวหันมองหน้ากันก่อนที่จะติดตามหลิงเทียนออกไป ไอ้พวกสาวกอตระกูลหลิง หากพวกมันกล้าแตะต้องศิษย์พี่ลี่ฉีฉีพวกมันต้องตาย รีบไปข้าจะไปสั่งสอนบทเรียนให้พวกมัน พวกมันคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่มาจากไหนกัน กล้ามีเรื่องใกล้ๆเขตตระกูลลี่ สาวกสายนอกที่ติดตามหลิงเทียนไปล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยโทสะ รีบเข้าหึม ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วเล็กน้องก่อนที่จะเห็นสภาพคนนำทางที่กำลังหอบแหกๆเขาทนไม่ไหวจึงต้องหิ้วมันขึ้นมาก่อนที่จะพุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะกล่าวว่า ชี้ทาง เหล่าสาวกสายนอกได้ยินเพียงเสียงดังแว่วๆของหลิงเทียนเท่านั้นเพราะเขาพุ่งไปเร็วมาก เร็วเข้า พวกเราต้องติดตามเขาไปอย่าให้คลาดกัน กลุ่มสาวกของตระกูลลี่ต่างเร่งใช้ออกด้วยวิชาท่าร่างพยายามเคลื่อนที่ตามหลิงเทียนไปอย่างสุดกำลัง น่าเสียดายที่พวกเขาทำได้แค่ชำเลืองมองเศษฝุ่นที่หลิงเทียนทิ้งไว้เท่านั้น ที่ยังเห็นฝุ่นนี้เป็นเพราะหลิงเทียนได้อุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งไปด้วย ไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะตามความเร็วของหลิงเทียนได้ทัน หลังจากออกขากเขตของตระกูลลี่หลิงเทียนก็เห็นกลุ่มคนกำลังปิดล้อมร่างสองร่างที่อยู่ตรงกลาง เมื่อเขาเห็นว่าเคอเอ๋ยยังปลอดภัยอยู่หลิงเทียนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ลี่ชีเห็นแก่ความงดงามของเจ้าและเด็กสาวข้างกาย วันนี้เพียงพวกเจ้าติดตามพวกข้าไปดื่มสุราชมจันทร์สักเล็กน้อย พวกเราจะไม่ติดใจเอาความเรื่องราวที่เกิดขึ้นพวกเจ้าเห็นว่าดีหรือไม่ เสียงเจ้าชู้ดังเข้าหูหลิงเทียน ท่าทางของหลิงเทียนแปรเปลี่ยนไปทันที ลี่ชีตะโกนออกมาว่าหลิงเว่ยเจ้าอย่าได้ฝัน เฮ้อเช่นนั้นพวกข้าคงต้องเสียดายอย่างมากเป็นแน่ที่ต้องทำลายดอกไม้ที่สวยงามเช่นพวกเจ้า เสียงเจ้าชู้ดังขึ้นอีกครั้งแต่ทอว่าครานี้มันแฝงไว้ด้วยความอำมหิต ไสหัวออกไป ต้วนหลิงเทียนคว้าไหล่ของเด็กหนุ่มตระกูลหลิงที่ขวางทางเอาไว้ก่อนที่จะโยนมันให้พ้นทาง เด็กน้อยหาที่ตาย ใบหน้าของสาวกตระกูลหลิงคนนั้นบิดเบี้ยวเพราะถูกจับโยนออกมามันพุ่งไปซัดหมัดใส่หลิงเทียนทันที ปัง แต่ด้วยม่านคุ้มกันของพลังงานที่อยู่บริเวณผิวกายของหลิงเทียนทำให้การโจมตีของมันไร้ผลใดๆและพริบตาก่อนที่มันจะทันทำอะไรพลังหมัดของมันก็พุ่งย้อนกลับมาจู่โจมมันโดยพลัน อาคก มันปลิวกระเด็นลอยไปด้านหลังก่อนที่จะดิ้นอยู่บนพื้นด้วยสภาพเวทนา ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นไม่ได้เล็กน้อยมันสามารถเรียกความสนใจของทุกคนได้อย่างง่ายดาย นายน้อย ต้วนหลิงเทียน เมื่อเคอเอ๋อและลี่ชีชีได้เห็นว่าหลิงเทียนเดินทางมาถึงแล้ว สีหน้าของพวกนางโล่งใจเป็นอย่างมาก ใบหน้ากังวลเมื่อก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุขราวกับนางในเรือนหอที่เฝ้ารอคอยบุรุษที่รักกลับมา เคอเอ๋อเจ้าไม่เป็นอะไรนะ หลิงเทียนเดินไปตรวจสภาพเคอเอ๋อด้วยที่ท่าอ่อนโยนแววตาของมันเต็มไปด้วยความห่วงใย นายน้อยข้าสบายดี เด็กสาวส่ายหน้าเล็กๆอย่างน่ารักก่อนที่จะกล่าวออกมาพี่หญิงชีชีดูแลข้าอย่างดี ขอบใจเจ้ามาก ต้วนหลิงเทียนหันไปพยักหน้าให้กับลี่ชีชีก่อนที่จะกล่าวออกมา เจ้าจะมาขอบคุณข้าทำไมกันเป็นข้าเองที่เอ่ยปากชวนนางซ้ำยังเป็นคนพานางมาเองอีกด้วย ข้าย่อมต้องรับผิดชอบนางอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว ลี่ชีกล่าวออกมาพร้อมกับส่ายหน้าเบาๆนางถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ในสายตาเขานอกจากเคอเอ๋อแล้วข้าไม่มีค่าอันใดต่อเขาเลยงั้นเหรอ เด็กน้อยเจ้ากล้าทำร้ายคนของตระกูลหลิงเช่นนั้นหรือวันนี้ข้าหลิงเว่ยจะสั่งสอนเจ้า หลังจากที่กล่าวจบร่างเด็กหนุ่มผู้หนึ่งพลันพุ่งออกมาจู่โจมหลิงเทียนในทันทีโดยไม่คิดให้เวลาเขาตั้งตัว ท่าทางของทุกคนที่อยู่รอบๆหลิงเทียนพลันตระหนก มันสายเกินไปที่จะลงมือช่วยเหลือ แต่ทว่าหลิงเทียนกลับเดินเข้าไปหาอย่างไม่เกรงกลัวซ้ำยังแอ่นหน้าอกนำเอาบริเวณส่วนหัวใจยื่นไปรับฝ่ามือของศัตรูเสียอย่างนั้น พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล วิชาป้องกัน ปัง ฝ่ามือของเด็กหนุ่มคนนั้นปะทะกลางอกของหลิงเทียนอย่างจัง แต่ทว่าหลิงเทียนนั้นไม่ได้ขยับถอยแม้แต่นิ้วเดียว อาก เด็กหนุ่มคนนั้นร้องเสียงหลงออกมาก่อนที่จะทรุดลงไปดินบนพื้นร่างกายของมันดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บภายในใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งกว่าที่มันจะลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้ง ความเจ็บปวดที่ปะทุขึ้นมาที่แขนของมันทำให้ทั้งร่างของมันเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ มันหันไปมองหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดกลัว แปะแปะแปะ ในขณะนั้นเองเสียงปรบมือก็ดังขึ้นมาจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่ท่าทางน่าจะเป็นผู้นำของกลุ่มคนตระกูลหลิง หากคาดเดาไม่ผิดวิชาป้องกันของเจ้าคงจะอยู่ในระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงใช่หรือไม่ ชายหนุ่มที่สวมชุดสีเขียวจ้องไปยังหลิงเทียนด้วยแววตาล้ำลึก ระดับห้วงมหันรนบขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นสาวกของตระกูลลี่ที่ตามมาทีหลังหรือจะเป็นสาวกของตระกูลหลิงที่ยืนล้อมอยู่ได้แต่แสดงสีหน้าโง่งมออกมา